ยินดีต้อนรับสู่ Motor Motion ช่องที่รวมสุดยอดยานยนต์และเทคโนโลยีทางการทหารล้ำยุคทุกมุมโลก ในปี สองพันสี่สิบแปด โลกขององค์การรบทางอากาศได้เปลี่ยนโฉมอีกครั้ง เมื่อ Gripen E รุ่นล่าสุดจาก Saab ประเทศสวีเดนได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยความสามารถใหม่ที่เหนือกว่าทุกเครื่องบินขับไล่ในยุคเดียวกัน เริ่มจากการออกแบบใหม่ที่เน้นการล่องหนมากขึ้น ตัวเครื่องได้รับการเคลือบด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบนาโน ที่ดูดกลืนคลื่นเรดาร์ได้ดีกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนดีไซน์ของปีกและลำตัวถูกปรับให้สามารถหลบหลีกจรวดนำวิถีได้ดีขึ้นในระดับ เอ ไอ Assist ในด้านขุมพลัง Gripen E สองพันสี่สิบแปด ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ X-Vector สองจุดศูนย์ ที่ให้แรงขับมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนิวตันพร้อมระบบ Supercruise ความเร็วเสียงแมท สองจุดหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถเปลี่ยนโหมดบินแนวดิ่งได้ในระดับเบื้องต้นสำหรับการขึ้นลงในพื้นที่จำกัด ระบบเรดาร์ Raven อี เอส สองร้อยห้า ถูกอัปเกรดให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบติดตามเป้าหมายแบบ Quantum Lock-on ที่ล็อกเป้าได้แม้ศัตรูจะหลบซ่อนอยู่หลังภูเขาหรือใช้เทคโนโลยีล่องหน ระบบอาวุธของ Gripen E สองพันสี่สิบแปด คือที่สุดของยุคมันสามารถบรรทุกอาวุธอัจฉริยะได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวด Meteor ไอ ไอ ขีปนาวุธ เอ เอ อาร์ จี เอ็ม เอ็กซ์ สำหรับโจมตีเรดาร์และระเบิดนำวิถีพลาสมารุ่นล่าสุดที่ทำลายเป้าหมายด้วยคลื่นพลังงาน หนึ่งในจุดเด่นของเครื่องคือระบบ เอ ไอ Copilot ที่สามารถควบคุมการบินอัตโนมัติ การหลบหลีกการเลือกเป้าหมายและวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ทำให้ Gripen E กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่นักบินมีภาระน้อยลง แต่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ในแง่การสื่อสาร Gripen E รุ่นใหม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย NATO CloudNet และระบบโดรนสวาร์มควบคุมฝูงโดรนจากในอากาศได้แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพในการโจมตีและป้องกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนห้องนักบินนั้นล้ำสมัยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ผสม เอ อาร์ ที่แสดงข้อมูลทั้งหมดในมุมมองเสมือนจริง ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น Gripen E สองพันสี่สิบแปด ยังมาพร้อมระบบป้องกันตนเองแบบ Active เอ ไอ Shield ที่สามารถยิงคลื่นรบกวนเป้าหมายได้แบบอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับภัยคุกคามล่วงหน้า ที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่อยู่รอดในสนามรบได้นานที่สุด สำหรับราคาต่อหน่วยของ Gripen E สองพันสี่สิบแปด คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับเทพที่มันมี ประเทศไทยมีแนวโน้มจะจัดหา Gripen E รุ่นใหม่นี้เข้าสู่ฝูงบินรบในช่วงปี สองพันห้าสิบ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางอากาศในภูมิภาค ซึ่งจะเปลี่ยนสมดุลพลังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทันที นี่คือสุดยอดเทคโนโลยีทางอากาศแห่งอนาคต Gripen E ปี สองพันสี่สิบแปด ที่รวมเอาพลังความเร็วสมองกลและการป้องกันเข้าด้วยกันอย่างไร้ที่ติ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีการทหารสุดล้ำแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Motion เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตใหม่จากเรา